เออแบบขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำยังครับพี่จุก
อาบนะครับน้องอาบทุกวันครับ แบบคุณเอาเอาคุณไอวี่มาเซ็นซื้อให้หน่อยเออ ไม่ได้เอาคุณไอวี่เลยผมไม่ได้กามครับ มึงอะกามแชทเอ้ยหาว่ากูกามอีกแล้ว ในรุ่นนี้ไม่มีพูดเล่นด้วยเลยเพราะว่าผมเอาลายเซ็นจริงนะผมเอาลายเซ็นเอาครับเอาเอา เอาทุกทีมอะเชื่อตอนเนี้ยเอาทุกทีมอะ
คำพูดแกไม่สวยนะจุก
<laughs> ครับ ทุกวันวันทุกวันเลยแหละ อาบแล้วสองรอบอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ล้อเล่นนะ อันนี้อาบแบบอาบอาบวันละวันละสองรอบอ่ะผมอ่ะ วันพ่อกับวันแม่ วันพ่อกับวันแม่ส้นตีนนี่เดี๋ยวกูตบ ทุกวันครับน้องทุกวันครับจันทร์ศุกร์ถึงอังคาร ทุกวันครับ ทำอะไรครับ test คอมเหรอ ทำอะไรครับ test คอมครับพี่ test คอมอยู่ไหมพี่ test คอมอยู่ไหมครับพี่ สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด Ti สิบสอง core สามสิบแปด Ti แรมสามห้า ราคาทั้งหมด สองหมื่น เครื่องนี้เอาไปเลยจัดคุ้มๆ I have C U จัดให้โดยคุณเปา แล้วมีโปรโมชั่นอีกนะครับผมแถมเสื้อและฮูดเอาไปเลยคุณ คุณเปานะครับผม เอาไปเลยนะครับเซตสูตรจ่อสูตรห่อสองห่อใส่ไข่เอาไปเลยนะครับผมกับเซตนี้
อะ
สามหมื่นสามพัน
ไอ
สิบสองคอ
ไอ
ไอ สิบแปด สี่สิบห้าล้าน แอล ซี
ไอจุก
โดยแถมจอ เอ โอ ซี ไปอีกยี่สิบสี่นิ้วนะครับคุณเปา
จุกมึงพูดแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พูดเมื่อกี้ครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งพูดใช่ป่ะ
ผมโฆษณาอย่างนี้โปรโมชั่นพี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคอันนี้พี่ไลฟ์อยู่จุก
อันนี้พี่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 ไลลองคอมอยู่ครับ
จุก ทำทำงานอยู่อยู่ใครอยู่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 กับใครอยู่ใครอะอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่เดี๋ยวครับพี่ลองคอมอยู่ใช่ไหมครับ
ทำอะไรอยู่อะใช่ใช่ใช่เราคอมอยู่
วันนี้เจพี่รู้ไหมครับวันนี้ เจ เค เจ เค แข่งนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวพาไปลอง frame frame rate มาพี่ไปกันไปไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่ไม่จุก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 ตอนเนี้ยพี่ปรับพี่ปรับ high หมดเลยเว้ยจุก
ว้าว
ไม่ไม่มึงฟังกูก่อนปรับ high หมดแล้วแบบเครื่องนี้แบบสองหมื่นสามเองอ่ะสองหมื่นสามห้าร้อยเก้าสิบอ่ะแล้วของใหม่ทั้งหมดประกันสามปีอ่ะใช่มึงว่าไงวะแล้ว
จริงครับพี่ จริงครับ
frame rate ตอนนี้เป็นร้อยอ่ะจุก
โอ้โหตรงนี้นะตรงนี้นะ
จุกพาไปเลยเดินแบบคนเยอะๆ ใช่ใช่เป็นร้อย
นี่คือตรงนี้นะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้เลย
อันนี้คือแบบไม่ปรับ VSync นะครับแบบปิดปิด
ใช่
VSync ใช่ไหม
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิด VSync ครับไม่ได้เปิด VSync ครับ
โอ้สุดยอดครับคุณเปาผมไม่เคยเห็นสเปคที่ราคาแค่เท่าไหร่นะคุณเปาขอจีครับ
ใช่ครับ สองสองหมื่นสามครับผมสองหมื่นสามครับ
ผมเคยประกอบ สองหมื่นสามพัน แต่ frame rate ผมอยู่ที่แค่ห้าสิบคุณเปาผมเล่นไม่ได้เลย
ใช่เหรอ
แต่คุณเปาครับไปสามารถ
ครับผม
ประกอบคอมแค่ราคาสองหมื่นสาม frame rate อยู่ที่ร้อยกว่าโอ้ยคุณเปาคุณทำได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับปรับ ปรับ high หมดแล้วครับคุณจุกครับคุณจุกพาผมไป Rebel หน่อยครับคุณจุกครับผมอยากรู้สเปคของผมว่ามันสามารถที่จะเล่น Rebel ได้ลื่นหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ frame rate มันก็ยังไม่หล่นเลยฮะคุณจุกฮะ
จริงครับนี่เลย เดี๋ยวลองการขับรถเลยครับถ้ากระตุกนี่ไม่ใช่แล้วคุณเปา
ใช่ฮะ ใช่ครับนี่ผมสัมภาษณ์คนเล่น FiveM เลยนะฮะผมนะครับเป็นไงครับคุณจุกฮะ
ครับผมอันนี้เรื่องจริงครับผม
ใช่ครับประมาณเก้าสิบเฟรมร้อยเฟรมเป็นไงครับคุณจุกฮะ
โอ้โหดีมากครับผมพูดตรงๆเลยผมเคยนี่ผมพูดจากแบบชำนาญของผมเลยนะคุณเปาผมพูดแบบผู้เชี่ยวชาญเลย
อือหือ อ่า
ผมอ่าผมผมเคยไปประกอบคอมด้วยตัวเองนะแต่ไม่ได้ประกอบที่
อ่าอ่าว่าไปครับ อ่าฮะ
I have ซี พี ยู นะ
โอเค
frame rate ผมอยู่ที่เจ็ดสิบถึงหกสิบ อ่ะเรื่องจริงครับไม่ผมพูดจริงๆไง
<laughs> อ่า อ่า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 ได้ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับตามสบายครับ
ผมผมผมประกอบไปทั้งหมดสองหมื่นกว่าบาท
อ่าอ่า
frame rate ผมอยู่ที่ห้าสิบหกสิบ
อ่าอ่าอ่า ใช่เหรอ
เจอคนปั๊บเจอคนปั๊บเหลือสามสิบสี่สิบนี่เรื่องจริงครับสาระเลยคอมเครื่องเก่าผมอะ
โอ้โห ใช่เหรอคุณจุก
ใช่พอผม
แต่ อ่าฮะ
สักพักครับพอผมรู้จักคุณพี่เปา
ครับ
I have ซี พี ยู โลกผมเปิดเลย
ครับ อือหือครับผม
ไม่ว่าจะปรับ High Very High
โอ้ยคุณจุกคุณจุก frame rate ตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้วคุณจุกคุณจุก
โอ้โห
หยุดหยุดหยุด frame rate ผมหน่อยหยุด frame rate ผมหน่อยคุณจุก
ไม่เคย ไม่เคยจริงครับไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับหยุด frame rate ผมทีครับ frame rate ผมพุ่งไม่หยุดเลยครับคุณจุก
นี่แค่สองหมื่นสามนะครับนี่
ใช่ครับผมนะครับ
เออ
ไม่จุกแล้วประเด็นคือของใหม่ด้วยของใหม่ทั้งหมดประกันสามปีเต็มด้วยจุก
ประกันสามปีหลังบริการการขาย
ใช่
I have ซี พี ยู
หลังบริการบริการหลังการขายครับคุณจุกครับ
ใช่ครับผมเออ
<laughs> เออยังโอเคอยู่ครับผมยังโอเคอยู่ฮะ
นี่เครื่องเดียวไหมครับวันนี้เครื่องเดียวใช่ไหมวันนี้
เครื่องเดียวเครื่องเดียวแต่ไม่ได้ stream ไงก็คือแบบถ่ายทอดออกมาให้ดูเฉยๆไงนึกออกป่ะ
อันนี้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 คือ stream stream ไปด้วยไหมพี่ใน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 
เออ สส
ในคอมอะในคอมที่สองหมื่นสามอะ
อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream แต่ก็ stream ได้ไหม stream ได้ครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ stream ไงเราแค่พูดมาเรามาพูดให้ดูเฉยๆจุกจุกจุกแล้วอันนี้อันนี้มันใส่เคส
ไม่
I have ซี พี ยู นะ
เฮ้ย
เคส I have ซี
ผมขอดูได้ไหมผมขอดูก่อนนะผมขอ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 
พี ยูมาแล้วนะ
snipe คุณคุณเปาหน่อยนะ อยากเห็นมากเลยอ่ะผมให้ผมดูได้ไหมอ่ะ
ดูได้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 เคส I have เนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พูดจริงเหรอ
เนี่ยเห็นยัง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 สวยปะ สวยปะสวยปะ
โอ้โห
สวยปะสวยปะสวยปะ
สีดำคลีน เฮ้ยแล้วพัดลมสี่ตัว
เพราะ
เยี่ยสองหมื่นสามจริงไหมเนี่ยพี่อันนี้สาระป่ะ
จริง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 สาระดิกูไลฟ์อยู่เนี้ย ไปดิไปที่เลเบล
ไอ้เหี้ยอย่างคุ้มอ่ะอันนี้คุ้มจริงครับคุณเปาผมไม่ได้อวยเลยไม่ไม่อวยเพราะว่าพี่เปาเป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์ผมนะแต่ผมผมพูดจริงนะพี่แม่งคุ้มจริงสาระเลย
ไป คุ้ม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 อันนี้อันนี้สาระเหมือนกันใช่ใช่ใช่ test test มาเยอะแล้ว test มาเยอะแล้วยังไม่มีอะไรนะ
อันนี้ดีจริงอันนี้สาระเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้อยเฟรมร้อยเฟรมปรับ high หมดเป็นไงจุกเป็นไงจุก
อันนี้ไม่มีโปรโมชั่นใช่ไหมครับอันนี้แบบเพียวๆเลย
อันนี้มีโปรโมชั่นครับการ์ดจอรุ่นใหม่ด้วยครับหนึ่งหกศูนย์การ์ดจอไม่รุ่นรุ่นไม่รุ่นใหม่ครับแต่ปรับราคาลงเยอะพอสมควรคุณจุกครับปัจจุบันนี้ครับ
ครับ กระจอแล้วครับ
เป็นหนึ่งหก
ขอ detail เครื่องหน่อยครับคุณพี่เปา
เป็นเอ่อ Ryzen ห้าพันห้าครับผมแรมสิบหกกิกครับการ์ดจอเป็นเอ่อหนึ่งหกศูนย์ซูเปอร์ครับคุณจุกครับ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหคุ้ม
ไม่แย่นะครับคุณจุกนี่ผมมาเรเบลนี่
จริง
frame rate ผมเหลือเจ็ดสิบเองนะครับคุณจุกเรียกได้ว่า drop ลงมานิดนึงเองครับเพราะคนมันเยอะไงคุณจุก
ผมพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงๆนะว่าเลเบลเนี่ยเป็นเป็นจุดศูนย์รวมที่รถเยอะแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมที่
อ่าว่าไงครับ ครับผม frame rate มันจะตก
ที่เอาง่ายๆคือใช่ frame rate ตกเยอะมากเจ็ดสิบนี่
คือถ้าเครื่องไม่อืม
เจ็ดสิบนี่ถือว่ากำลังพอดีนะผมบอกเลยนะ
โอ้ยเก้าสิบเก้าสิบนี่เก้าสิบคุณจุกเก้าสิบ
นี่เก้าสิบกับแปดสิบเจ็ดสิบนะคือกำลังพอดีแต่ถ้าตกไปสี่สิบนี่คือไม่ไม่ไม่ปลอดภัยครับ
อ่า ไม่ไม่ได้ละถือว่าถือว่าเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ผม
ใช่ อันนี้คือ
ครับ
มันมันเกินกับคำว่าสองหมื่นสามจริงครับคุณเปาผมพูดตรงเลย
สองหมื่นสามจริงๆถึงถึงจะไม่ได้ stream แต่ผมมองผมเคย test แล้วมัน stream ไหวคุณจุกครับ
ถ้าจะ stream ผมว่าเหลือประมาณเจ็ดสิบ
ใช่
ใช่
เนี่ยครับนี่ไม่ stream ครับนี่คนเยอะมากเลยฮะแปดสิบหกเฟรมครับคุณจุกครับ
โอ้โห
นี่สามารถเล่น story ได้ไหมฮะถ้าเรามีเรื่องกับซิกซิกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับเสียสองต่อสองแก๊งจักรพรรดิแปดสิบบวกแปดสิบผมบอกเลยเหลือแค่ห้าสิบหกสิบผมบอกเลยจริงๆจริงครับ
อ่าอ่าเนี่ยถือว่าเล่นได้นะคุณจุกครับนี่ถ้าเราบอกมาเนี่ยดูใน ticket ในเมืองสิครับคุณจุกฮะ
ถูกครับ
นี่ไม่ได้แย่เลยครับคือผมอยากจะบอกว่าแบบผล test เราไม่เคยโกหกใครนะคุณจุกครับ
จริงครับอันนี้ผมผม
ราคาเราราคาเราก็บอกชัดเจนนะ frame rate เราก็บอกชัดเจนนะคุณจุกเนาะ
อ่ะผมไม่ได้อวยเลยคุณเปาผมพูดตรงว่า
อ่ะแล้วเราเล่นให้ดูด้วยไงเออ
มันเกินมันเกินคำว่าสองหมื่นสามจริง
จริงจริงจริงอันนี้จริงอันนี้อันนี้อันนี้เถียงไม่ได้จริงครับได้สัตว์
จริงผมสาระเลยใครที่กำลังรอคอมสเปคเล่น FiveM ได้แบบชิวๆเพราะว่าเมืองนี้นี่เป็นสคริปต์ที่เยอะที่สุดแล้วนะผมบอกตรงเลยนะ
ใช่ อืม เอาเอาจริงเหรอเมืองนี้เมืองนี้สคริปต์เยอะสุดแล้วเหรอคุณจุก
ไม่ผมบอกผมรู้สึกว่าผมเล่นมาเนี่ยเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่ frame rate ผมลดเยอะสุดแล้วนะเพราะเมืองอื่น frame rate พุ่งมากนะ
โอ้โห งั้นถ้าหมายความว่าอย่างนี้คือถ้าเราสามารถเล่นเมืองแฟมได้ต้องหมายความว่าเราก็เล่นประเทศอื่นๆก็ได้สบายๆหรือเปล่าครับคุณจุกครับ
ราคาเพียงแค่สองหมื่นสามถ้าที่หาที่นี่จะไปหาที่ไหนครับคุณเปาผมถามจริง คุณทักไปเลย
ใช่ ครับครับ ผม
add ไลน์ I have ซี พี ยู
ใช่ครับอันนี้อันนี้จริงครับ
Facebook ด้วย
ใช่ครับ Facebook I have ซี
ถูกครับผม
พี ยูครับนี่ครับผมมา test คอมเนี่ยแหละครับคุณจุกครับดังนั้น
ใช่ครับ
frame rate ตัวนี้เป็นร้อยนะครับคุณจุกเก้าสิบเฟรมผม run อยู่ตัวนี้ครับ
จริงครับเอ้ยเดี๋ยวขอถามถามถามผู้ผู้เล่นนี้หน่อยครับ
โอ้โห ฮะฮะว่าไงฮะ
เอ่อคุณหัวทองครับ
ครับผม
คุณเอ่อเล่นที่ frame rate เท่าไหร่ครับตอนนี้
หนึ่งร้อยครับ
พอๆกันแต่เขาปรับเขาปรับ high หมดหรือเปล่าคุณจุก
ไม่แต่ผมขอขอฟังคุณก่อนได้ไหมว่าคอมสเปคคุณเท่าไหร่ครับคุณหัวทอง
อ่าอ่า อ่า
อ่าไอห้าเจ็ดสิบสองครับสามศูนย์หกศูนย์
โอ้โห
ผมอายุเอจรายมีสาขาใกล้บ้านแล้วสิ้นเดือน
คุณฟังทางนี้คุณหัวทองครับ
ครับ
นี้ผมต้องไปจัดสเปคนี้แล้วแหละ
นี่ frame rate เก้าสิบ frame rate ห่างกับคุณแค่สิบ
ครับ
frame rate
ใช่ครับสองสองสองหมื่นสามครับสองหมื่นสามครับ
คุณเปา detail ไปครับ detail ไป
อุ้ยโอ้โหอันนี้อันอันนี้ถูกจริงครับอันนี้ถูกจริง
ใช่ครับสองหมื่นสามครับ Ryzen ห้าพันห้าหนึ่งหกศูนย์ซูเปอร์ครับพี่ชาย
คุณดู คุณดูหนึ่งศูนย์
ใช่
โอ้หักหักกับผมหักกับผมเป็นหมื่นเลยนะครับอันนั้นอ่ะ
หกศูนย์ซุปเปอร์
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับสเปคมันต่ำกว่านิดนึงหน่อยครับต่างต่ำกว่าเยอะครับแต่ FiveM แบบมันก็ไม่ไม่ต่างกันฮะ
คุณว่ามันเวอร์ไหม คุณว่ามันเวอร์ไหม
เวอร์ครับอันนี้เวอร์จริงอันนี้เวอร์จริง
ผมบอกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ปรับ high หมดนะคุณพี่ปรับ high หมดด้วยนะตอนเนี้ย
ปรับ high ด้วยนะอันนี้
อุ้ยผมปรับ low นะน่ะ
ใช่
โอ้
พี่ปรับ low เหรอโอ้ตายแล้วโอ้
ปรับ low ใช่ครับ
คุณเปาคุณปรับ
โหไอ้
low ได้ไหมคุณปรับ low normal โชว์ผมได้ไหม
เฮ้ยแบบผมปรับไม่ได้มันต้อง restart ไงประเด็นน่ะคุณจุกผมปรับได้แค่นี้ผมปรับแค่ high จริง
ไม่เผื่อแบบคนแบบเขาไม่อยากเล่น very high เลยเขาอยากเล่น normal ไง ปรับดูได้ไหมอันนี้ปรับดูได้ไหมผมอยากรู้ว่า frame rate เท่าไหร่ไง
ปรับไม่ได้ปรับไม่ได้ขี้เกียจ restart อันนี้โอเคแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าถือว่าเป็นสเปคที่
นะครับ
จับต้องได้
อ่าใช่
เงินจับต้องได้จริงๆใช่ครับผมแล้วก็
ใช่สองสองหมื่นสามสองหมื่นสามนี่อันนี้อันนี้จริงจังเลยสองหมื่นสาม
frame rate
คุ้มครับคุ้มมาก
เหมาะกับการเล่น FiveM จริงๆครับผมก็ติดตามได้เลยครับผมวันนี้
เออเออ ถูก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  ใช่ครับ พอพอแล้วครับเดี๋ยวกูไปเกมอื่นแล้วครับจุก
ครับคุณเปาเจอกันครับผม
จุก เจอกันครับคุณจุกเจอกันครับขอบคุณมากนะครับคุณจุกที่มาช่วย
ครับผม
test ให้ด้วยนะฮะคุณจุกฮะวันนี้ฮะขอบคุณจริงๆครับผม
ครับผม ครับผมเจอกันครับคุณพี่เปาครับผมมากี่โมงครับพี่
เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ ครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบมา
ได้ครับผม
ครับเจอกันครับ
เหมาะการเริ่มต้นเรื่องจริงนะนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบอวยเลยนะ อันนี้อันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมพูดสาระนะผมไม่ได้ขายให้ผมไม่ได้ขายเพราะว่าเพราะว่าพี่เปานี่นะพี่เปาเป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่ผมตะลึงจริงนะสองหมื่นสามแล้วแม่ง
ว่าไหนครับ
frame rate อยู่ที่เก้าสิบอ่ะ กูไม่ได้ขายนี่เรื่องจริงกูพูดจริงๆ กูไม่ได้ขายนี่เรื่องจริง ได้โทษไม่เอาไม่ได้สิ่งตอบแทนอะไรไม่อยากได้สิ่งตอบแทน เออ เออสองหมื่นสามมันถูกมากเลยนะ กระถินไปไหนครับ หน้าตากูเหมือนเซฮายมั้งเนี่ยช่องกูชื่อเซฮายไหมเนี่ย เออมึงถามเลยกูเนี่ยจะรู้ไหมล่ะน้องเอ้ย หงุดหงิดเลยว่ะไอ้เหี้ยพูดถึงชื่อในเรื่องหงุดหงิดมากเลย frame rate เก้าสิบถือว่าวิ่งใช่ครับอันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้อวยนะ มันมันเวอร์ไปอ่ะมันเวอร์ไปจริงๆสองหมื่นสาม frame rate วิ่งได้เก้าสิบอ่ะ ทั้งนั้นแล้วแล้วแล้วมันปรับ very high ด้วยนะ มันปรับ very high ได้ด้วยนะ เออ ที่งงเออที่ผมงงคือปรับ very high แล้ว frame rate วิ่งเก้าสิบอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขากระตุกแบบตอนผมปรับปรับ high แบบภาพเหมือนผมแล้วนะ มันมันมัน frame rate พุ่งก็จริงแต่ว่ามันมันจะมี lag บ้างอ่ะตอนแบบ very high นะ มึงดูดิกู normal ยัง lag เลยเนี่ยมึงดูดิ กูไปหาปรับเปลี่ยนที่อะไรก็ไม่รู้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไป กูเองกูไม่อยากปรับแล้วเนี่ยอยากไม่อยากเปลี่ยนแล้วกูไปปรับใหม่ดีกว่าเหี้ย <laughs> ไม่ได้นามสกุลสตาร์บอยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้หนีครับเขาเขินผม เขาหลงรักผมด้วยคนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย กดท่าเดียวกันอีก เฮ้ย เนื้อคู่ชัวร์ เนื้อคู่แน่เลย เฮ้ย เนื้อคู่ เนื้อคู่อะไรอะเนื้อคู่ อ๋อกระตุกเพราะว่าผมเปิดทวิตเมื่อกี้ เฟซเฟซเฟซไอชีชื่ออะไรเหรอครับ ผมถ่าย story อยู่ครับ เฟซไอซีชื่ออะไรเหรอครับ
แปลงร่างเป็นแมลงดา
ไม่บอกค่ะ
อ้าวแล้วผมจะ tag story ยังไงครับ ผมถ่ายลง story อยู่อะ ผมเล่นเฟซไอซีด้วยนะ เฟซไอซีผมชื่อมาดีจังคารครับ
ชื่อมาดีเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูได้นะครับ story ผม
ภาพกากแต่ลื่นกับภาพสวยแต่
ได้ค่ะได้
ครับ
แหลกมันต้องเลือกว่ะเพราะเองสตรีมไปด้วย
ภาพกากอะเพราะเอง stream ไปด้วยเหรอเออ ใช่ใช่ใช่แต่แต่แต่ถ้าผมไม่ได้ stream อะมันเล่นได้นะ แต่มัน stream ไปด้วยไง มันเลยแบบเล่นไม่ได้อะ